อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศ ยามบ่ายนะคะณที่ไหนนี่
ณท้อง
ที่ไหนสักที่
ณท้องทุ่ง โอ้ยครับสวัสดีครับลืมครับลืมยังไงก็สวัสดีนะครับ
อืม
มาพบกับเราเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศช่วงบ่ายๆ อยู่ที่ใดที่หนึ่งในหมู่บ้านช้างตะกลางนะครับ
ในพื้นที่3,000 ไร่
ใช่ครับวันนี้ก็เรามาควบคุมงานนะครับ หลังจากว่าทำถนนก็ไม่รู้จักเสร็จสักทีนะครับ
อืม
บอกว่าทำอย่างนี้ตรงนี้ก็ไม่เสร็จสักที
อืม เพราะว่าไม่ได้มาสั่งงานใช่ไหม
ไม่ได้มาสั่งงานเองก็อย่างนี้นะครับ
เผลอแป๊บหนึ่งโอ้ไม่ค่อยได้มาตรวจงาน
แป๊บนึงต้นกล้วยหายไปครึ่งสวนเลยครับ
เผลอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวตรวจงานยังไงนี่คุณมาคุมงานยังไงทำไมนี่
ผมไม่ได้มาคุมงานถ้าผมคุมงานก็จะดีกว่านี้นะครับ
โอ้ นี่ไม่ได้มาคุมงานเนาะ โอ้ค่ะต้นกล้วยอะไรหายหมดเลย
ธรรมดานะครับเราก็ เสียสละให้นะครับพื้นที่ยิ่งมีน้อยอยู่นะครับ
พื้นที่มีน้อย
ครับก็ยังมากินพื้นถนนไปอีกหมดเลยนะครับ โอ
<laughs>
้
โดนลาดยาง ตัดผ่านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ดูอ่ะ
นี่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ไม่ยุติธรรม
อืม นี่ค่ะ ทีนี้ก็เลยติดทางเลยทีนี้
ครับแต่ก่อนก็จะให้ช้างอยู่ไกลนะครับไม่อยากให้ติดทาง
อยู่ไกลทางไม่อยากให้อยู่ติดทาง
สรุปแล้วติดทางกว่าเก่านะครับ
สรุปแล้วของพี่ขวัญนี่ติดทางเลยสมมติท่านี่หญ้าตรงนี้ ตัดออกเนาะตัดหญ้าออกเนาะ
ครับ ครับ
ใครเดินผ่านมาไม่ใช่จะโดนอันนี้หรอ
เขาเรียกว่าให้พร
ไม่ใช่จะโดนหัวสับปะรดลอยฟิวมา
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเราก็คือเราทำในโรงพักช้างโกน
อืม
ถนนก็มาทำหลังนะครับ ก็ต้องให้ถ้าไม่อยากให้ช้างโยนก็ต้อง ย้ายทางไปนะครับ
ได้ทาง
ใช่ครับไม่ใช่ย้ายโรงช้างเราเพราะว่าโรงช้างเรามาทำก่อนนะครับ
โอ้ โอ้นี่ค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะทางตรงสายนี้ก็จะตัดจากหลังพี่แซมนะหลังพี่แซมพี่ขวัญ นี่เราก็วิ่ง
คือ
นู่นค่ะยาวไปนู่นหนุนถึงซุ้มเขียว
ถ้าในพื้นที่ของเรานะครับเป็นพื้นที่ที่ ถ้าเกี่ยวกับธุรกิจนี่ดีมาก
เดี๋ยวธุรกิจแบบไหน
ธุรกิจคือว่าติดทางทั้งสองข้าง
ติดทางทั้งสองทาง
ด้านหน้าและด้านหลัง
ติดลาดยางหมดเลย
ใช่ครับถ้าเราขายนี่ เราจะได้ ขายได้ดีกว่าเพื่อนเขาเพราะว่ามีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
อ๋อมีลาดยางตัดผ่าน
ใช่ครับคือเจริญนะเจริญแล้วใช่ครับ
เจริญเจริญ
ครับอันนี้ก็คือว่าเป็น
อุ้ยมันไม่เกี่ยวหรอกพื้นที่ดูซุ้มเขียวเขาอยู่ข้างใน
ฮะ
เขายังเจริญกว่าเรา <laughs> ลูกค้าเข้ามาแบบไม่ขาดสาย
อ๋ออันนั้นก็คือ อันนั้นคือเขาตีตลาดแตกแล้วนะครับครับของเรายังไม่ตีตลาด
เขาตีตลาดแตกใช่ไหม แล้วซอยนี้เขาตัดด้วยไหมเจ้านี่
ไหน
ซอยที่วิ่งไปบ้านอุ้มบุญก็ทำเหมือนกันใช่ไหม
ซอยนี้นะ
เออ
เขาทำครับ
ทำเหมือนกันเนาะโอ้เห็นไหมเขาก็ลาดยางถึงเหมือนกัน
ครับ
แต่มองอย่างนี้เนาะซุ้มเขียวดูเขาเจริญมากเลยเนาะ ดูอะ
อ๋อ
หลังคาเขาแบบว่า
ก็คือมันเป็นธรรมชาติครับ
ต่อถึงกันหมดเลย
เรามา
ทุกวันนี้ต่อไปนะคะอนาคต FC ก็มาเที่ยว สะดวกขึ้นเนาะ สะดวกขึ้นเพราะว่ามีลาดยาง
ทำงานให้มันเร็วมันคล่องแคล่วกว่านี้หน่อย
ถึงนานเห็นไหมชี้สั่งเขาอะ
เวลาทำงานน่ะรายวันน่ะ โอ้ย
เอาดูนะครับว่าเท่าแกจะหลบรถหรือเปล่านี่
ถ้ารับไอ้ทำงานเหมาอะ
เอา
เยอะ
<laughs> เอา โอ้ยต้องหลบต้องหลบ โอ้ รถนี้สะเทือนจริงๆเลย บางเชือกนี้ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยวิ่งเลยใช่ไหม
หายกันเลยครับ
บางเชือกนะคะถ้าเดินเดินอยู่ มาเจอรถแบบนี้นะคะไม่อยู่นะคะ หางจุดตูดได้เลย แต่ถ้าบางเชือกไม่กลัวก็ไม่เป็นไร
แล้วต่อไปก็พอเสร็จทางเราจะปลูก
ปลูกใหม่ใช่ไหม
ดอกแนวนะครับดอก
เราจะปลูกอะไรอีกทีนี้
จะปลูกเป็นผลไม้ที่กินได้นะครับ
อย่างเช่นนี้มะม่วงปีนี้ไม่ได้กินเลยนะคะมะม่วงของเราปีนี้
เพราะว่าต้นกล้วยมาบังครับต้นกล้วยมาบัง
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันปีนี้ไม่มีกล้วยเลย
ใบต้นกล้วยมาบังนะครับเวลามันไม่เจอแสงแดด
เหรอ
ครับ ทุกปีคือต้นกล้วยเรายังไม่มีไงครับ
แต่เสียอย่างเดียวเนาะ เนี่ยเขาน่าจะทำเข้าตรงนี้ให้ด้วยเนาะเจ้าเนาะ เนี่ยเขาน่าจะทำทางตรงนี้ให้ด้วยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวสั่งเขาไม่ยาก้
โอ เป็นถึงระดับเท่าแก่
ครับ
สั่งได้ใช่ไหม
สั่งได้ฮะ
สั่งได้แต่เขา
แต่จะทำหรือทำไม่รู้ครับ
<laughs> วิ่งมาแล้ว เอาวิ่ง
นี่ประมาณกี่ตันเนี่ย
ไม่รู้สิ สะเทือนเลย ช้างในซุ้มของเราก็ไม่สะทกสะท้านเนาะ
ช้างโกอินเตอร์แล้วครับ
นี่ค่ะ อ่ะ ไปดู แผนงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งลูกน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าต้องลาดยาง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ ก็อยากจะปลูกอะไรหลายๆอย่างนะครับปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นป่าคือสู่ คืออยาก
ป่าในบ้าน
ก็อยากจะปลูกต้นนี้นะครับช้างกินได้ครับ
นี่ส่วนมากก็อยากจะปลูกต้นนี้นะคะเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ครับ ต้นทน
ต้นถ่อนช้างกินได้แล้วก็ได้ร่มเงาด้วย
ใช่ครับก็จะปลูกจุดนั้นนะครับถ้ามันมีนะครับ
แต่ต้องหาต้นมาก่อน นี่ค่ะนี่ก็เป็นต้นมะม่วง ซึ่งทุกปีก็ได้เก็บ
ห้ามขโมยนะครับห้ามขโมย
ปีนี้ไม่มีลูกให้เลยดูค่ะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้
เราแต่งกิ่งเร็วนะครับ
จันหยองตัดแต่งกิ่งเยอะเกิน ทีนี้ปีนี้ก็เลยทำให้ ไม่ติดลูกนะคะ
ไม่ มะม่วงไม่ดก
ไม่ติดลูกเลย โอ้โหดูพ่อมาหาทำอะไรแบบนั้น
คันหำ
ขันหาง นี่เป็นสาเหตุให้ หางนะคะ หลุดแล้วก็ขาดหมด
หางหลุดก็เสียได้
อาการเป็นอาการหงุดหงิดของช้างตกมันนะคะ โอ้ก็อยู่ยังอ้วนอยู่เนาะ ยังอ้วนไหมหรือว่าเขินนะ
ปีนี้ทั้งปี ปีนี้ทั้งปีได้
ดูเขินหรือยัง ถ้าแบบจะหายตกมันเขาดูแบบไหน
โอ้ถ้าหายจากมันก็ไม่มีน้ำมันออกนะครับ ครับประมาณนั้นนะ
เอาเป็นการเป็นงาน
ก็เป็นงานนี่แหละ ก็ถ้าช่วงไหนที่น้ำมันไม่ออกก็คือช่วงที่เขาไม่หายตกมันนะครับ
เขาไม่หายตกมัน
คือเขาหายตกมันนะครับ
จบข่าว
คือท้องก็จะเริ่มเขินขึ้นครับเขินขึ้น
ก็จะดูตรงท้อง
เขิน เขินนี่
แล้วเขินหรือยังดูแบบท้องเขาเขินหรือยัง
เขินแล้วแต่ยังไม่เขินมากเท่าไหร่
นี่กี่เดือนแล้วนี่
ก็ตั้งแต่กุมภามีนาเมษา
2-3 เดือนเนาะ
ครับยังไม่ถึง 5-6 เดือนยังไม่หยุดเลยครับ
นี่เราก็เริ่มปลูกต้นมะม่วงอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะมาปลูกตรงนี้นะครับนี่แท
เห็นต้นบักซีดา
นบักซีดา
บักซีดาปลูกไว้ถ้าจะไม่ได้กินค่ะหนู
ไม่หมานฮะ
อย่าไปทำมัน นี่แล้วนี่ก็เป็นต้น
มะนาวหู
มะม่วงหาวมะนาวหูลูกเยอะละ
นะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ
อันนี้แก้วขมิ้นนี่
นี่ขุดมาจากตรงนู้นครับ
ที่มันเกิดเองจากเม็ด
ใช่ครับ โตเร็วนะครับนี่
โตเร็วโตเร็ว
ก็จะปลูกตรงนี้อีกต้นหนึ่งก็พอแล้ว
อะไรต้นมะม่วง
บางทีก็จะปลูกไอ้อย่างอื่นนะครับไม่ปลูกมะม่วงจะปลูกพวก ลำไยนี่ ครับ
กระท้อนก็ได้เจ้า ทุเรียนก็ได้
ทุเรียนไม่ต้องหวังครับทุเรียนไม่ได้กินหรอก
ซื้อกินดีกว่าใช่ไหม
เสียดายตั้ง300ครับ ต่อต้น
โอ้ดู นี่ก็แต่ละเชือกก็ทำความสะอาดแล้วนะคะดูวันนี้ โดยควานเทนนะคะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ
มอง ขยะวันนี้ไม่เยอะ เพราะว่าช่วงนี้มองพักผ่อนนะคะพักผ่อนอยู่ไม่สบายนะคะ เก็บตัวช่วงนี้นะคะ พี่แซมเจ้าก้มอะไรนะ ก้มจะดึงหญ้านะคะหนู รถมาก็ไม่มีอาการอะไรนะคะสำหรับพี่แซม แล้วก็พี่ขวัญนะคะ อยู่ใกล้ๆ
ช้างในซุ้มเราไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
ไม่ค่อยตื่นเต้นกับรถเท่าไหร่นะคะ
โอ้ช้างระดับไอ้ ซุปตาและช้างระดับแห่งานแล้วจะตกใจรถยังไง
เพราะว่าอายช้าง โอ้ เป็นไรธันวา
อยากอายเขา
มาแล้วค่ะ เราดูเสียงรถมาแล้วนะ รถวิ่งมาแล้ว เออธันวาเป็นอะไร
ฟันรู
<laughs>
ฟันมีรู
นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่อง พลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ 1ไลค์ 1กำลังใจนะคะ
ครับ
เจอกันคลิปหน้า ไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ จ้า